สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับเกริวขายทาโกยากิประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ในดีน้องนนท์กันอีกเช่นเคยครับ แล้ววันนี้ เคศึกดวลแรงที่สุดของเซิร์ฟจีนฮะ การปะทะกันระหว่าง โซนิค UR ครับปะทะกับซอมบี้แมนครับตรงนี้ ซอมบี้แมนอยู่นะฮะ มาดูกันครับคอเกริวด้วยนะเขาไม่ใช้คออัศวินจักรกลแล้วครับมาดูกันฮะว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้จะตึงจัดหรือเปล่าแล้วโซนิกเปิดก่อนเนี่ยฮะว่าโซนิก part สองอะ มาดูกันฮะ มาดูกันฮะโซนิกปะทะกับซอมบี้แมนครับ โอ้โหเอาเรื่องครับตรงนี้มาครับตรงนี้ฮะจะเป็นยังไงเชิญรับชมเลยครับ มาครับโอ้โหแล้วคว้างดาวกระจายจะแบบซาสึเกะมาตรงนี้มาระเบิดปุ้มไปยี่สิบเจ็ดล้าน damage โอ้แม่เจ้า
不愉快。
ฟูยุไคเฮเตะครับปาดมาตรงนี้อีกยี่สิบสองล้าน damage นะติดโลกเกลิกันชุบไปทุกตัวแล้วโกโยอีกครับ โอ้โห โอ้โหเลือดหมดกันทุกคนเลือดหมดกันทุกคนแล้วดักชายได้เปิดก่อนอีก เฮ้ย สุดยอดจริง สุดยอดจริงตรงนี้ ไปท่านไหนโอ้โหนี่ฮะติด stun ไปสามตัวฟูโยไคเฮเตะอีกทีหนึ่งเออหือ เออหือแองโจบลาดิกใส่เกลิวกันชุบมาตรงนี้ฮะ โอ้โหแล้วฟูโยไคเฮเตะสวนคืนกลับมาบ้างครับ สำหรับฝั่งตรงข้ามครับฝั่งสีแดงฮะแล้วแองโจบลาใส่เมทัลไนท์ครับโอ้โหตรงนี้ฮะได้เปรียบเลยฮะได้เปรียบหรือเปล่าไม่รู้ฮะ ฟูยุไคเฮเตะสวนคืนกลับไปครับนี่ฮะ ไม่มี damage แล้วติดโล่กันหมดฮะ จิกกัวอยู่เออเขาเขาไม่ใช้คออัศวินเขาคออัศวินตายเร็วไปนี่ฮะถ้าสมมติใช้คออัศวินตายกันหมดแล้วครับถ้าไม่มีโลกเกลิวนี่คือตายหมดแล้วคือซูเปอร์เทเลโคมาตื่นดื้อมาแล้วซูฮาโซจากฝั่งตัวเองครับยิงใส่ฝั่งสีฟ้าด้วยกันเองครับตุ้ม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 เบอร์สิบแปดล้าน damage ไม่เจ้าแรงจัดจริงๆตรงนี้ฮะโอ้โหติด stun ไปอีกฮะแล้วซอมบี้แมนครับเพิ่งได้เปิดครับนี่เพิ่ง turn แรกเท่านั้นฮะอูจะจบไวหรือเปล่าต้องมาดูกันแล้วฟูยุไคเฮเตะศูนย์คืนกลับมาครับยี่สิบหกล้าน damage ครับโอ้โหนี่ฮะจิกกัวโยยปืบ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 ไป เอาเรื่องครับตรงนี้เอาเรื่องครับซอมบี้แมนนะปาดมาตรงนี้อีกทีหนึ่งฮะโอ้โห มาครับยังไงต่อฮะถึงกับค้างเลยทีเดียวแล้วโลหายโลหายโลหายไปจังหวะนี้ซุยฮาโซครับอับบึ้ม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 มาโอ้โหติด stun กระหน่ำ summer sale จริงๆฮะอู stun มีผลหรือเปล่าครับตรงนี้แองเจิลโอปลัสใส่แองเจิลด้วยกันฮะภูลีใส่ภูลีครับแล้วฟูยุไคเฮเตะมาอีกแล้วครับอ้าว แล้วเหมือน ว่ายังไงครับตรงนี้จิกกัวโยมาอีกทีหนึ่งฮะโอ้โหตกลงฝั่งใครได้เปรียบใครกันแน่ครับฝั่งเปิดก่อนเหมือนจะได้เปรียบแต่ตอนนี้เหมือนเสียเปรียบแล้วครับไม่ใช่ไรกลับเข้ามาในสนามอีกครั้งหนึ่งฮะแล้วยังไงต่อครับฟูยุไคเฮเตะอีกแล้วครับตรงนี้สามสิบหกล้าน damage ครับ meta นี้ครับเดากันไม่ถูกเลยครับจิกกัวโยอีกแล้วฮะ จึ๊บไปตรงนี้ฮะโอ้โห โอ้โหไม่ชื่ออีกแล้วครับไม่ชื่อ ยังไงครับ ยังไงครับแล้วโซนิกกลับมาตรงนี้ ultimate skill จากโซนิกเคลี้ยงมาตรงนี้บึ้มมา ระเบิดมาตรงนี้แล้วฟูยุไคเฮียเตะครับโอ้โหเดากันไม่ออกเลยฮะโอ้โห ผ่านมาตรงนี้แล้วจิโกโย เออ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  ทำไมต้องเก่งตามด้วย อ่ะครับจูดีนะไม่ชื่อไม่ชื่อ ไอทีนึงซุยฮัสโซ ยังไงครับตึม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 มา ดึมมาฟูยุไคเฮียเตะอีกทีนึงเอือ เอื้อมาตรงนี้โอ้โหเอาละครับซอมบี้แมนครับสวนคืนกลับไปบ้างครับตรงนี้โอ้โหแต่ว่าฝั่งของสีฟ้านี่เม็ด gem เยอะจัดๆนะ โอ้ยโจบรัดมาตรงนี้แล้วต่อครับทัสึมากิครับโอ้โหฟูยุไคเฮียเตะอีกแล้วครับ โอ้โห มาครับ เออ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 โอ้ โอ้ เยอะจัดจริงฟูยุไคเฮียเตะมาอีกทีหนึ่งเอือ เอือ มาครับคือซูเปอร์เตเลเราตื่นเดินมายังไงครับตรงนี้ ระเบิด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 โลหายโลหายโลหายแล้วซอมบี้แมนได้สปัน sniper อีกทีหนึ่งฮะ ขวาน sniper ฟูโยไคเฮเตะอีกแล้วฮะแต่เม็ด gem เยอะจัดจริงๆฮะโอ้โหติกัวโยฮะดูฝั่งสีฟ้าครับคัสมากิยูอาร์ครับเม็ด gem โคตรเยอะฮะ เม็ด gem โคตรเยอะอย่างนี้เอาลงยังไงฮะเอาลงยังไงฮะตรงนี้โลหายโลหายแล้วซุยฮะสู้อีกแล้วครับ มาดูกันครับ โอ้โห โอ้โห มาครับ แล้วฟูยุไคเยเตะอีกแล้วแล้วเมื่อกี้ อะไรนะฟูริตีธรรมดาหรือเปล่าฮิวเพื่อนร่วมทีมจิกกัวโยอีกแล้วโอ้โห meta นี้มันยังไงกันครับเนี่ย เอาละครับ มีชื่อ มีชื่อ เอือฟูยุไคเฮเตะ เอือยี่สิบสามล้าน damage โอ้แม่เจ้าจิกัวโย เอือ เอือโอ้โหสนามแดงปิดไป โอ้โหยังไงกันครับเนี่ยโอ้โหฟูยุไคอีกแล้วมันนานจัดๆจริงๆซุยฮัสโซฮะเมทันไนตุ้ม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  ตุ้มไปติด stun แองโจบลาเดียวใส่ดาร์กชายตรงนี้นะฮะประเด็นเลยฮะเฮ้ยผมว่าภูลีมีผลแล้วว่ะภูลีเอา damage ตัวฝั่งตรงข้ามมาทำ damage ใส่ทีมตัวเองนี่มันแรงเกินนะแรงเกินนะตรงนี้ นี่ฮะจิโอ้โหแล้วตีธรรมดาจาก ฟูบุกิมาได้ไงครับเนี่ยแล้วเนี่ยฮะเอาดาร์กชายฝั่งสีฟ้ามาแล้วไม่ชื่อไปสี่สิบเอ็ดล้าน โอ้โห แล้วออกจากสนามไปด้วย อุ้ยภูลีเอาเรื่องอยู่นะแล้วมีชื่อฝั่งตัวเองครับนี่ฮะสิบหกล้านนะ เฮ้ย เฮ้ยภูลีครับ ภูยุไคเตอ้าวกลายเป็นฝั่งสีแดงได้เปรียบแล้วตรงนี้เอายังไงฮะ ยังไงฮะไม่ชื่ออีกแล้ว โอ้ สาม turn เท่านั้นแต่ว่าทำไมทัสึมากิมันไล่ ulti เยอะจัด ไล่ <laughs> ulti เยอะจัดซุยอะซุยอีกแล้วโอ้ ตรงนี้ฮะโอ้ Angel of Blood อีกแล้วป่าไปตรงนี้เอือ ได้เกณฑ์ริวกันชุบมาหรือเปล่าแต่ว่า หยิบดักชายไปแล้วนะไม่น่าจะซ้ำนะตรงนี้เฮ้ยได้ไล่ ulti อีกแล้วว่ะ ใส่ใส่ภูริอีกแล้วภูยุใครยี่ติอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้จิโกโยเกรงอีกแล้วครับตรงนี้ โอ้ยังไงครับเนี่ยเพิ่ง turn ที่สามครับโอ้โหแต่มันไล่ ulti เยอะจัดเลยนะรัวจัดเลยนะแล้ว ภูยุใครเยเตะศูนย์คืนกลับมาครับตรงนี้ เอื้อมาเหมือนยังไม่มีใครตายเลยปะมันมานานจังวะ <laughs> เนี่ยครับเหตุผลต้องเอาคอเกลิวมาใช้ครับแล้วเกลิวไปหวานครับจิกกัวโยอีกครับจิกกัวโยจี ตรงนี้ฮะโอ้โห โอ้โหยังไงฮะ ซุยฮัสโซ ปุ้มไปครับเป็นอะไรปุ้มไปครับปุ้มไปตรงนี้สามสิบสองล้าน ปูยุไคเฮียเตะอีกแล้ว โอ้โห ตรงนี้เกลิวกันชุบไปหวานอ้าวเอาเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับจิกัวโยอิชิ ยังไงฮะยังยืนได้อยู่แล้ว ดาร์กชัยกลับเข้ามาในสนามไม่ชื่อคืนกลับไป โอ้โหแล้วดาร์กชัยยังแข็งแกร่งอยู่ปูยุไคเฮียเตะอีกแล้วเออโอ้โหไล่ตีเยอะเกิน ไล่ตีเยอะเกินจิโกโยจิ เออนาตีเอ็กก็มานะเออมาครับตรงนี้ ยังไงฮะ ตีธรรมดาครับดาร์กชัยไม่มีรู้ฝ่ายชัย <laughs> ไม่ได้ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะได้เห็น เออรอบชิงนี่มันอะไรกันครับเนี่ยไม่ชื่อสี่ตาสี่เธอแล้วฟูยุไคเตะสูตรขึ้นกลับมาบ้างครับ ปาดมาตรงนี้ฮะเจ็ดสิบเจ็ดล้านฮะไงต่อไม่ชื่อไม่ชื่อ ไม่ชื่อโอ้โหเธอที่สี่ยังไงฟูยุไคเตะอีกแล้วครับปาดมาตรงนี้ฮะโอ้โหติดโล่หรือยังโอ้โหไม่เจมเยอะจัดว่ามีสิบตาแน่นอนเลยหรือเปล่าครับตรงนี้ ซุยฮัสโซมาอีกฮะโอ้ โอ้แองโจบลัดครับ เอาตรงนี้เมทัลไนท์ฮะ โอ้ซอมบี้แมนไปหวานแล้วซุยฮัสโซอีกทีหนึ่งโอ้คนภาคเหนื่อยจัดแล้วฮะ โซนิกมันโกงจริงๆแต่ว่าแต่ว่าฝั่งที่มีโซนิกถึงได้เปิดก่อนแต่จะแพ้เอานะครับเนี่ยอ้าวแองโจบลัดใส่โซนิกยังไงครับเนี่ย อ้าวโซนิกตายเลยอุ้ยภูลีมีผลนะภูลีมีผลนะตรงนี้จีโกโยโรจีอ้าว สังงั้น เอาแล้วครับตรงนี้ฮะฟูยุไคเยเตะศูนย์ขึ้นกลับมาโอ้โหมันมันนานเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ยังไงฮะจิโกโยโรจี เออเออเออโอ้โหติดโลกเกลิวอีกฮะ โอ้โหแล้วไม่ทันในครับซุยฮาสู้ครับเอาแล้วครับตรงนี้ติด stun สองตัวแน่นอนฮะ ติด stun ไปครับ ฟูยุไคเฮียเตะอีกทีนึงฮะ ทรมานคนภาคจัดๆโอ้กลับไปกลับไปนานอีกแล้วครับหลังจากที่โกลบาตก meta ไปนานอีกแล้วครับ ตรงนี้ฮะ ฟูยุไคเฮียเตะอีกอะมามาเอามาให้หมดครับตรงนี้ฮะ จิโกโยโรจิ <laughs> ติดโล่เกลิกชุบ ติดโล่จากไอ้นี่ระบาดระบบใหม่ฮะระบบใหม่ตรงนี้ แองโจแล้วใส่เออดีนะครับใส่ทัตสึมากิครับ ตรงนี้ ฟูยุไคเฮเตะครับ เออจะเป็นลมครับตรงนี้เออเมทัลไนท์เป็นลมไปก่อนแล้วครับตรงนี้จิโกโยนาจิ เออเอาดีครับนี่ฮะได้ทัตสึมากิมาบุโรมิชื่อ มิชื่อ โอ้แล้วได้ฟูยุไคเฮเตะจากฝั่งตัวเองไปครับตรงนี้เอ้ยฟูบุกิไปด้วยเปล่าฟูบุกิไม่ได้ไปด้วยนะซุยฮัสโซมาอีกครับโอ้โหโดนกระหน่ำซัมเมอร์เซลครับอยู่ฝั่งเดียวเลยครับดาร์กชายโดนแองเจิลออฟลัดอีกครับโอ้โห ulti สามรอบต่อ turn ulti สามสิบ turn เพราะมีสิบ turn ulti สามรอบต่อ turn นะ ซุยฮัสโซอีกแล้วครับ อ่า อ่าทรมานคนภาคจัดๆตรงนี้ยังไงฮะฟูยุไคเฮเตะอีกแล้วเอือเอือเอือ โอ้ดาร์กชายก็ไม่ตายสักทีหนึ่งนะ เอือ เอือดาร์กชายโดนมามา โอ้ย เอือที่หกยัง ฟูยุไคเฮเตะอีกแล้วเอือ เอือตรงนี้จิโกโยโนจิเออเอาให้เห็นแต่ภาพนี้ซ้ำๆกูยังติดโล่อีกเหรอ ไม่ชื่อไม่ชื่ออีกแล้ว ดาร์กชายยังไงยังติดโล่อยู่ เข้าสู่ turn ที่หก แองโจไปที่ทัตสึมากิ แล้วทัตสึมากิโดนฟูยุไคเฮเตะอีกทีนึงเออ ไอ้ดาร์กชายมันยังติดโล่อยู่เลยอะไรวะเนี่ยนานจัด ไอ้ตัวลดโล่มันต้องมาแล้วหรือเปล่าวะ meta เนี้ย <laughs> ฟูกิโดนฆ่าไปแล้วไม่จื้อมาอีกแล้ว ติดโล่อยู่ฟูยุไคเฮเตะจากฝั่งตัวเองโอ้นานจัดจริง ซุยฮาโซ ผมว่ามีคนกอว่ะผมว่ามีคนกอว่ะคลิปนี้ เออคนภาคยังอยากกอเลยตรงนี้ มันจะจบได้ยัง ยังติดโล่อยู่ ลีเลื่อนมาตรงนี้ซุยฮาโซอีกแล้วไปอวกาศเลยไหมตรงนี้ ตึ้มมาดักชัยยังไม่ตายนะติดติดสตันนะ ดูใครเตะอีกแล้ว เออไปหวานสักทีหนึ่งครับแล้วทัตสึมากิติดโล่ครับตรงนี้ มาลุ้นกับทัตสึมากิกันต่อครับว่าเมื่อไหร่จะตายครับ ตีธรรมดาแล้วครับตรงนี้ไม่สนโล่ครับตรงนี้ตีธรรมดาแล้วครับ ไม่มีลูกไฟใช้นั่นเองตีธรรมดาครับจากดักชายไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็นนะฮะ โอ้โหแองเจิลอบรัดอีกฮะ ป้าบวางด้วยความรักตายหรือยังยังไม่ตายอีกฟูยุไคเฮเตะอีกทีหนึ่งเออยังเป็นโล่ยังเป็นโล่อยู่จิโกโยจี โอ้โหโอ้โหติดโล่ครับมิชื่อ มิชื่อ อ้าวยังไงฟูยุไคเฮเตะอีกทีหนึ่ง เอออ่ะอ่ะเอาให้พอครับซุยฮาโซ่ครับเอาให้พอครับโอ้โห โอ้โห turn ที่เจ็ดครับ แองโจมาอีกแล้วครับ
ミサイル発射。
เออ เออ ติดโล่ครับ
不愉快。
เมื่อไหร่จะจบวะ
消えて。
เมื่อไหร่จะจบวะ จิโก้โยโรจิ จบยัง ยัง ยังอีก จะปูกิจธรรมดา แล้วจะผ่าน turn ไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าถ้าจะอ้าวแล้วต่อยธรรมดาดาร์กชายชนะ ประมาณนี้แล้วกันแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนี้ก็สำหรับวันนี้ ซอมบี้แมนชนะครับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ